มีอะไรช่วงอะไรที่ดูเขา มีปัญหาไหมตอนที่ไปอยู่กองประกวด
ไม่มีค่ะก็มีบางทีเขาก็มาเล่าบอกว่าเนี่ยเพื่อนมาบอกหลายคนมากว่ามีคนไม่ชอบเราก็บอกว่าช่างเขาคือเขาไม่มันถ้าเขาไม่ชอบเราก็ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
อืม
อืม
แต่ถ้าถึงขั้นที่แบบเล่าเล่าต่อกันมาว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดได้นี่จะถีบตกเวทีเนี่ยบอกเอาแอนก็สายดำก็ฟาดกลับเลยก่อนจะตกก็บอกลูก
อ่าแม่ปุ้ยฮะลืมตัวไปหรือเปล่าคะ
ลืมลืม
สร้างสร้างกำลังใจ
เออฮะ
เขาบอกเขาเขารักเพื่อนทุกคนแต่บางทีเขาก็แอบเสียใจแล้วก็บอกว่าอืมื
อ ม
อ่าโทษนะฮะเราเป็นมีอ่า Miss Universe Thailand นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ Miss Universe Thailand ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ไหนขอดูอีกที สิ
อันนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์นะคะคิกบ็อกซิ่ง
อุ้ยมันกล้ามจริงนี่นี่
ก็มีจริงสิพี่ยังอึ้งอยู่เนี่ย
<laughs>
ฮะ
โอเค
แล้วจะมีนางงามที่ไหน มาเบ่งกล้ามโชว์
<laughs> แม่แม่แม่
ในชุดนี้
แม่ทำด้วย
เออถ้าไม่มีเขาเป็นคนตลกค่ะบางทีนี่พี่ยุทธยังไม่เจอวันนั้นสัมภาษณ์กับเพจดังเพจหนึ่งเขาก็พูดเรื่องอะไรนะแล้วเธอไปยกจักรแลเขาดม
เออ
ฮะ
สายบุญไงยกเออ
อ๋อใช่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 
เขาเป็นเป็นคนเรียวเขาจะให้เห็นว่าเขาไม่เหม็นพี่ยุทธเขาหอมทั้งตัว
ไม่เป็นไร
ยกจักรแลเลยค่ะ
พี่เชื่อ ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะไม่ถามค่ะ
แต่ก็ยังดูมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะ
เขาเป็นคนสดใสแล้วก็อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆนางงามแล้วก็คนที่อยู่กับเขาเนี่ย
อืม
เหมือนมันสื่อกันได้อะค่ะ
คือจริงๆคือบ้านๆ
บ้าน
แต่ขณะเดียวกันพอขึ้นเวทีก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ
ๆก็เป็นอีกคนหนึ่งเออ
อืม
ไม่รู้แม่ปุ้ยอยู่อยู่ที่งานใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้ภาพที่ถ่ายทอดออกมาถึงทางนี้นะ คนบ้าอะไรมันมีพลังเหลือเกินนะ มันเป็นเพราะอะไร
อาจจะเป็น
ถามในฐานะคนที่ทำ
คิดว่า
คือรู้ใช่ไหมว่านางงามเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ออกมาแล้วมันจะส่งพลังออกมา
อืมอืม
คือคำที่เขาเรียกพลังอ่ะ
เขาถูก ให้เรียนรู้ตัวเอง
อืม
ว่าตัวเองเนี่ยมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่ใครจะมายืนตรงจุดนี้ได้
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ปุ้ยคิดว่าแอนมีพลังขึ้นมาเพราะเราจะย้ำเขาเสมอว่า เขาคือความสุขในช่วงสั้นๆของประชาชน
อืม
เขาคือตัวแทนของไทยแลนด์
อืม
คำว่าไทยแลนด์มันยิ่งใหญ่แล้วก็ปุ้ยอยู่ข้างบนตะโกนลงไป คือตอนนั้นเรารู้เสียงมันดังมากแล้วเวลาละตินเนี่ย เขาเชียร์ต้องรู้ถ้าไปอยู่ในดงเขาเนี่ยมันจะมันมากเพราะเขาจะเชียร์กันชนิดเราเนี่ยล้มหายตายจากไปเลยเพราะเสียงสู้เขาไม่ได้
อืม
อืม
ดังนั้นเราบอกแอนว่าแหกปากเลยลูกใช้คำว่าแหกปากแหกปากให้สุดไทยแลนด์มันต้องก้องนี่เขาก็แหกปากเสียงแหบเลย
เสียงแตกเลย
เพราะอันนี้เป็นการปรับตามสถานการณ์
ถูกต้องค่ะ
เพราะนี่คือจัดที่นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ส่งพลังอย่างเปล่งเสียง
จบ ใช่ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแพ้ละติน
ทุกทุกคนมันต้องออกมาอย่างนั้น
โอ้ไทยแลนด์คือไม่ใช่ไทยแลนด์ค่ะไทยแลนด์คือไปหลายหลายที่เลยค่ะแต่ว่าแอนพยายามส่งพลังแล้วก็ อยากดังกว่าคนเชียร์ให้ให้เอ่อประเทศอื่น so
ไหน แนะนำ
หูแตกหูแตก
พี่อยู่ตรงนี้พี่อยากจะดูเอาให้สุดนะ
โอเค
เอา
โอเค แอนโท <coughs> เอ่อ <laughs> แอนโทเนีย โพซิล Thailand
ว้าว
เป็นยังไง
ก็เขาก็พอเขาเปล่งเสียงนี้ออกมาคนก็โหมเชียร์เพราะว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจในปีนี้คือ
อืม
เจ้าภาพเขาเชียร์ดังอยู่แล้วเพราะใครบ้านใครเป็นเจ้าภาพต้องเชียร์เจ้า
อืม
ใช
ภาพตัวเอง
่
ละตินเชียร์ดังอยู่แล้วแต่เราภูมิใจมาก เวลาที่แอนโทเนียขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทั้งฮอมันดังก้องเลยค่ะคืออยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิน
ช็อก หนูก็ช็อก
แต่อยู่ข้างใน
ว่าถ้า ดังมาก
น้ำตามันจะไหลเพราะว่านี่คือเขารักประเทศเราอะ
คือ
อื
อืม
มันเกิดขึ้นแล้ว
ม
ถูกต้องค่ะ
ก็คือในฮอเขาเชียร์
ค่ะ
อันนี้จริงๆคือคำตัดสินแบบหนึ่ง
โอ้มันมันอยู่ตรงนั้น คุณแม่เขาก็จับมือคุณพ่อคุณแม่ปุ้ยจับมือครอบครัวกันแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาเราอยู่ต่างประเทศเรารักชาติมากเลย
ใช่
มันรักชาติมาก
คนเคยไปต่างประเทศนานๆทีจะรู้
ใช่
มันมันแล้วมันพอทุกคนเปล่งเสียงให้ไทยแลนด์
อืม
แล้วเรานั่งในโซน เอ็น ดี นะคะ National Director ทุกเอ่อเกือบทั่วโลกอ่ะร้อยกว่าประเทศเขาก็จะบอกกันว่าถ้า I unplace ทุกคนเขาเตรียมกันนะคะ
อืม
ถ้าเรา unplace เราจะตะโกนไทยแลนด์แล้วก็โหแบบ ซึ้ง
เป็น